วันนี้นะครับทุกคนวันเกิดส้มนะครับเฮ้ย ไม่ใช่ เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่เป็นเป็นเค้กอันนี้เบกกิ้งพาวเดอร์น่าจะเขาทำผิดอ่ะทุกคนต้องตั้งใจร้องเพลงหน่อยนะครับ사랑하는น้ำส้มส้มอิทับทิมพรเอ็นกวางยุนจอ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับ วันนี้นะครับทุกคนวันเกิดส้มนะครับ ก็เลยผมอยู่ที่ห้องครัว ผมกับส้มนะครับวันเกิดต่างกันแค่สองวันเอง วันนี้วันเกิดส้มใช่ไหมครับ อีกสองวันคือวันเกิดผมอะ เราคบกันปีแรกใช่ไหมครับ เราก็ Happy Birthday สองครั้งนะครับ แล้วก็ซื้อของขวัญให้กันอะไรเงี้ย แต่สองคนคิดว่าไม่ดีอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ Happy Birthday ที่เดียวกัน หรือว่าไม่ต้อง Happy Birthday ก็ได้ แล้วเก็บตังค์ซื้อซื้อของให้ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ปีนี้เราใช้เงินเยอะไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าทำห้องทำงานใหม่ ทำห้องครัวข้างล่างใหม่ แล้วก็ซื้อของซื้อโซฟาติดแอร์อะไรนู่นนี่นั่นใช้เงินเยอะนะครับ แล้วก็ปีนี้ไม่ไม่มีของขวัญแล้ว แต่ว่าส้มก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็มีอะไรชอบจุกจิกจุกจิกอันนี้ใช่ไหมใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็เลยวันนี้ผมทำเค้กให้ส้มกินนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมทำเค้กชื่อเครปนะครับเครปอันนี้ต้องอธิบายว่ายังไงอะทำขนมปังเบนๆใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ครีมข้างบนแล้วก็ใส่ขนมปังครีมขนมปังครีมอย่างเงี้ยทำให้มันหลายชั้นอ่ะผมก็จำได้นะครับเมื่อก่อนอ่ะส้มก็ดู YouTube ใช่ไหมครับผมก็โอ้อันนี้อยากกินมากเลย ถ้าเจอก็ซื้อให้หน่อยนะอะไรเงี้ยผมก็จำได้นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ทำเครปผมก็เขียนสูตรมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับจะจะเมื่อวานผมก็เรียนมาแล้วนะครับ ต้องทำยังไง เขียนภาษาเกาหลีมาเต็มแล้ว ตอนแรกอะไรนะไข่หกฟองผมกับส้มอ่ะวันเกิดเดือนเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้าต่อไปมีลูกอ่ะลูกก็เกิดเดือนเดียวกันกับเราใช่ไหมครับ น่าจะโอ้โห สุดยอดเลย ไม่ต้อง Happy Birthday หลายรอบอ่ะครั้งเดียวจบ แล้วก็น้ำตาลแปดสิบกรัม จริงๆนะครับทุกคน ถ้าแม่มาช่วยก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากให้อยากจะทำฝีมือของผมเองอ่ะ แล้วก็ทำเค้กแล้วมีอะไรดีอันนึงนะครับทุกคน ปกติมีเค้กใช่ไหมครับส้มก็กินชิ้นหนึ่งพออ่ะแม่ก็กินชิ้นหนึ่งพออ่ะสุดท้ายเหลือคือของใคร นี่ ของผม วันนี้ผมก็กินเค้กเต็มที่แน่นอนนะแล้วก็น้ำตาลแปดสิบ vanilla butter หนึ่งช้อนทำขนมกับแม่บ่อยมากอ่ะ แล้วก็ผมก็รู้ว่าอันไหนคืออันไหน นม ห้าร้อยหกสิบเนยห้าสิบกรัมนะครับทุกคน เอาเนยใส่ไมโครเวฟก่อนหรือเปล่าจริงๆเนยอ่ะเนยต้องใส่ไมโครเวฟก่อนใช่ไหมครับทุกคนทำให้มันเป็นน้ำก่อนเฮ้ยทำยังไงดีอ่ะเห็นไหมครับเนยไม่ไม่ไหลไม่ไหลนะครับทุกคนไม่เป็นไรตีตีตีอ่ะจะได้สุดท้ายไหลแน่นอนแล้วก็แป้งสองร้อยกรัม แป้งโคโค่นะจ๊ะอันนี้ยี่สิบกรัม นี่ผมให้ดูนะครับทุกคนจะจันหน้าตาก็โอเคใช่ไหมครับอันนี้ตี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 ใช่ไหมครับแล้วก็ใบย่างอ่ะก็ขนมปังเสร็จแล้วนะครับถ้าน้ำส้มอยากกินเค้กโอเรโอเหมือนวันเกิดแม่อ่ะผมก็ทำง่ายนะครับทุกคนแต่ว่ามันน้ำส้มอยากกินเนี่ยไม่อยากกินเค้กโอรีโอเรื่องเยอะนะครับทุกคนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแป้งอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอันนี้ต้องทำยังไงลองดูตัวอย่าง เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยอย่าพุ่งทุกคนเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ my god ทำยังไงดีอ่ะปิดก่อน ผมคิดว่าผมมีอะไรทำผิดอ่ะทุกคนผมรู้แล้วนะครับอันเนี้ย ไม่ใช่เป็นเป็นเค้กอันนี้เบกกิ้งพาวเดอร์ ผมก็ว่าแล้วทำไมเออทำไมอันนี้มันฟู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 อ่ะผมก็ทำผิดแล้วครับทุกคนอยู่ไหนอ่ะ ใช่ผมก็ต้องใช้นี่อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้แป้งเค้กไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ซื้อนมกับซื้อวัตถุดิบมาใหม่ ผมก็วิ่งไปซื้อนมมาแล้วนะครับผมก็ว่าแล้วทำไมจิ้มกินแล้วรู้สึกมันเค็มอ่ะเห็นไหมครับเมื่อกี้มันทำแล้วก็ฟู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 ใช่ไหมครับฟูด้วยรสชาติเค็มด้วย ก็ผมผิดนะครับทุกคนเห็นไหมครับผมก็เห็นรูปเค้กอย่างเดียวผมเห็นรูปเค้กปุ๊บอ๋ออันนี้คือแป้งเค้กแน่นอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ผมก็เสียเวลาเยอะไปแล้วผมก็รีบทำนะครับทุกคนตามสูตรเหมือนกันรีบทำ นี่นะครับทุกคน ต้องอย่างนี้อันนี้ถูกต้องมันไม่ฟูฟูเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับผมก็ชิมแล้วก็รสชาติหวานด้วย ใช่ใช่ทุกคนถูกต้องแล้วนะครับน้ำไหลไหลอย่างเงี้ยโอเคแล้ว เฮ้ย โอเค ทุกคนผมคิดว่านะครับวันนี้ผมก็เลือกเค้กผิดแล้วผมก็ไม่รู้นะครับใช้เวลาเยอะขนาดไหนอันเนี้ยใช้เวลาเยอะมากอะตัวนี้ผมก็ทำสองชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งแต่ว่ายังไม่เสร็จอันนี้ประมาณสิบชั้นนะครับทุกคนสิบหรือว่าสิบสองผมก็รีบทำดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ได้ยินเสียงก๊อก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 น่าจะซ่อมเต็มแล้วช็อกโกแลตสองร้อยกรัมกับวิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม วิปปิ้งครีมใช้เยอะมากอ่ะวิปปิ้งครีมหกร้อยนะจ๊ะแล้วก็น้ำตาลหกสิบ แล้วก็มาแล้วใช้อุปกรณ์ของแม่ ตรงนี้ใส่นี่ ปึ๊บทุกคนผมคิดว่าอร่อยเพราะว่านี่นะครับ วันนี้ผมเลือก dark chocolate อ่ะ โอเค ทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่เห็นไหมครับวันนี้ต้องใช้กระดาษนะจ๊ะทุกคนเมื่อก่อนไม่ใช้กระดาษใช่ไหมครับแต่วันนี้ใช้กระดาษนะหนึ่งแผ่นปึ๊บ ทาครีม ปกติมันวิปปิ้งครีมก็ต้องมีแรงใช่ไหมครับแต่อันนี้ทำไมมันรู้สึกว่าไม่มีแรงอ่ะแล้วก็ใส่แผ่นอีกหนึ่งแผ่น ปึ๊บปกติผมก็ดูเจอในห้างใช่ไหมครับคลิปนี้ก็แพงอ่ะแต่ผมเข้าใจแล้วทำไมถึงแพงอ่ะทำยากมากนะครับสำหรับผมอ่ะ เฮ้ย ส้มมาแล้ว
เธอทำอะไรอ่ะ
กำลัง Happy Birthday ให้เธอ
ใช่เหรอ
ทำเค้กอยู่อ่ะ
จะได้กินปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเธอวิปปิ้งครีมมันไม่โอเคอ่ะ
คิดเองเหรอ
ไม่ใช่คิดเองตามเอามาสุด YouTube เกาหลีมา
มีใครช่วยเธอปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะวันนี้เขาอยากให้เธอกินฝีมือของเขาเอง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้เหรอเรียกว่าเครปเธอจำไม่ได้เหรอวันนั้นเธออยากกินไงดู YouTube แล้วก็เธอก็บอกว่าอยากกิน
ถ้าเขาอ้วนเราจะรักเขาไหม
ก็ตอนนี้เขาเขาก็ยังรักเธออยู่ไง
ขอบคุณนะ
จริงๆ Happy Birthday เท่ากับเขาเขาด้วยนะ
พร้อมกันเหรอ
เออก็ดูอันนี้สิอันนี้ทำไมรู้สึกว่ามันวิปปิ้งครีมมันไหลหมดเลยอ่ะ
ไหลยังไงอ่ะ มันเละไปเหรอ
มัน เป็นน้ำอ่ะไม่รู้อ่ะ
ทำเป็นมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเออ น่าจะเขาทำผิดอ่ะ
ยกไว้ดิ ไม่เป็นไรหรอกทำครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
อันนี้ต้องใส่ตู้เย็นนะรีบไปรีบซื้อไปใส่ตู้เย็นนะเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นก่อนเออไป
เอาไปสองอันเลยอ่ะ ไปไป ทุกคนเค้กอาจจะไม่เป็นเค้กนะคะ ต้องยอมรับ น่าจะแบบออกมาเป็นแบบเละๆเทๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอดูกัน ว่าตอนจบจะเป็นยังไง
อ่า ตอนนี้บ่ายโมงนะครับผมก็ตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะเธอขอโทษนะเขาอยากให้เธอกินเค้กสวยๆแต่ว่าเขาทำไม่เป็นอ่ะ
เก่งแล้วจ้าโอป้า ไม่ต้องร้องไห้หรอกเขารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องพัง
เอาผมก็อยากจะรู้อันเนี้ยที่วาเลนไทน์ไทย
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์เธอจำไม่ได้เหรอวันนั้นอ่ะวาเลนไทน์ตอนเราปีแรกอ่ะวาเลนไทน์ที่เกาหลีนะครับผู้หญิงให้ผู้ชายแล้วก็เดือนสามก็มี White Day นะครับ
White Day
White Day เออวันนั้นอ่ะผู้ชายให้ผู้หญิงลูกอมแล้วพอตอนแรกๆอ่ะผมก็ยังดีใจอยู่นะครับนี่กำลังจะ Valentine Day ใช่ไหมสองก็ซื้อช็อกโกแลตให้ผมแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่สิบสี่ปุ๊บ ไม่มีอะไร
ใช่ เพราะว่าที่ไทยอ่ะผู้ชายต้องซื้อให้ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงซื้อให้ผู้ชาย
แล้วก็ ใช่วันนั้นเขาบอกว่าเธอไม่ซื้อช็อกโกแลตให้เขาอ่ะวันนี้ Valentine's Day นะแล้วก็เธอบอกว่าอะไรเอ้า Valentine's Day ปกติผู้ชายให้ผู้หญิงอะไรเงี้ยเออแล้วก็ส่ง
แล้วเธอก็ไปถามที่ออฟฟิศเธอนี่
เออแล้วก็ผมก็ถามออฟฟิศใครๆก็บอกว่าที่ไทยประเทศไทยผู้ชายให้ผู้หญิงแล้วก็สุดท้าย Valentine's Day คือยังไง
ผู้ชายให้ผู้หญิงค่ะส่วนมาก
เพราะว่าเราอยู่ที่ไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนอันนี้ออกมาจากตู้เย็นแล้วนะครับถ้าเธอแม่ดูเธอคิดว่าแม่แม่บอกว่ายังไง
หัวเราะไม่เป็นไรนะเพราะว่าทำมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เอออันนี้กลับไปไม่ได้
เป็นเค้กกระทะแล้วกัน
ขอโทษนะ เขาทำผิด
อันนี้วันเกิดเขาเหรอเนี่ย แม่กินเค้ก Happy Birthday กัน
เธอก็เสียบดิ Happy Birthday
Happy Birthday ด้วยกันเสียบด้วยกัน
ไม่เธอเสียบที่เขาก็สงสารเค้กของ
สงสารตัวเองมากกว่า
ร้องเพลงก่อนเราร้องเพลง Happy Birthday ก่อนทุกคนต้องตั้งใจร้องเพลงหน่อยนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you 사랑하는 남섬섬이 탁티폰 and 꽝윤정 Happy Birthday
อะไร
ดูอยู
to you
่
Yeah
สงสารตัวเองจัง เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเค้กกระทะ ของแม่วันเกิดแม่แม่ว่าอนาถแล้วนะนี่อนาถยิ่งกว่าวันเกิดแม่อีก
จริงเหรอ
โอ้โห เค้กเค้กของแม่ยังสวยอยู่อ่ะ
จริง ยังดูดียังอร่อยด้วยหน้าตาก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าอร่อย
อืม ใช่ ลองดูดิโอ้โห
นะ
แต่ทำไมรู้สึกว่าไม่มีแรงอ่ะออกมาแล้วก็ก็ดีนะแต่ว่ารู้สึกมันน่าจะผมก็ทำพิปปิ้งครีมผิดอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตักอย่างเงี้ยไม่น่ากินเลย
นี่นี่นี่ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ดูดิเออถ้าตัดมาแล้วก็สวยนะแต่ว่ามันไม่ไม่กล้ากินเลย
ความอร่อยให้สามความตั้งใจให้ร้อย
ขอบคุณนะที่ทำให้วันเกิด
ปีหน้าเขาก็ซื้อ เอส เอฟ พี ให้นะเธอ รู้สึกมากินไมโลดีป่ะทุกคนอันนี้ช่วยกินหน่อยนะครับตื่นเช้าใช่ไหมเขาเรียกกินหนึ่งชิ้นอันนี้วันนี้โอ้โหใช้เวลาเท่าไหร่ตื่นแปดโมงแล้วก็ทำเสร็จไปสองโมงอ่ะประมาณหกชั่วโมงเลยนะหกชั่วโมงแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยดูไม่ดีก็รู้สึกไม่โอเคอ่ะแต่ไม่เป็นไรเนาะ
เหมือนกินไอติมเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
ตั้งใจความตั้งใจที่อยากทำให้
ปีหน้าเขาก็ต้องทำให้อีกนะ
มาแล้ว
<laughs>
แม่บอกลากล้องแล้ว
โอ้โห แล้วเอาเพิ่มไหมครับ
ไม่จ้ะ
<laughs> แม่รีบตอบเลยนะไม่จ้ะ
แค่
อะไรนะเขาจะเอาอีกเหรอ
ไม่ใช่
วันเกิดปีนี้ใช่ไหมทำห้องใหม่กับห้องครัวใหม่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็วันเกิดปีหน้าทำอะไรดีทำบ้านใหม่ไหมหรือว่าเก็บตังค์ซื้อบ้านที่เกาหลีไหมไปเกาหลีมาไปไปมามาก็ได้ไง
อยู่บ้านแม่ดีกว่า
หรือว่าแม่เกาหลีเหรอ
อืม
อยากจะพาส้มไปเกาหลีนะครับทุกคนแต่ว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะไปได้อะวันนี้วันเกิดส้มจบแล้วนะครับทำเค้กให้ส้มกินนะแล้วก็ต่อไปผมก็ไปเก็บห้องครัวนะครับเพราะว่าห้องครัว
ยกมา
สกปรกมาก ทุกคนนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบายบายครับสวัสดีครับ